สวัสดีนะครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเขต Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะตามใจลูกกับแฟนหนึ่งวัน สวัสดีนายแล้วสวัสดีนะครับ อันนี้ลูกสาวนะครับ อันนี้แฟนนะครับผม ไป ไปดูหนังกัน ตามใจลูกกับเมียหนึ่งวันนะครับ คลิปนี้ จะไปดูหนังที่เมเจอร์บางกะปิ ห้าวินะก็ถึงแล้วนะ ซูมได้นะจ๊ะ
โอ้ยหนูอยากอันนี้
ของก็หมุนไปหมุนมา อันนี้ก็เป็นแยก แยกอะไรตรงนี้แยกเดอะมอลล์เหรอ
อืม
แยกเดอะมอลล์เอ้า ฉันมาซ้ายก็จะไม่ด่าฉันแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะครับเมเจอร์บางกะปิ ปกติก็จะไปดูนี่ เอส เอฟ Cinema ที่เดอะมอลล์เป็นโรงใหญ่ โรงหนังใหญ่นะอันอันอันบางกะปิมันจะเล็กหน่อย มันจะมีแบบกระทัดรัดด้วยนะ โรงหนังที่บางกะปิ อันนี้เดอะมอลล์นี่
จอดรถฟรีไหม
ต้องรับบัตรไหม
รับสิหนูก็จะจอดอยู่หนูอยู่อะ
อันนี้ต้องปั๊มไหมครับ
สามชั่วโมงค่ะ
ขอบคุณครับ
ดูสามชั่วโมง
ถ้าเกินอ่ะเท่าไหร่
มันบอกว่าสี่ชั่วโมงยี่สิบบาท
เอาไม่เป็นไรจ่ายนะ
มีเท่าไหร่นี่ล่ะ
เอากี่ตรงเนี้ยหรือไอ้กินนี้ไหมล่ะ
เออ
ไปตีน้อยดีกว่าเนาะ
ตีน้อย
น้อย
อย่าผิดหวัง
เขากำลังมาแรง ในบ้านจะได้ เข้าไป ตอนนี้มาแล้ว พอแล้วก็มาถึงแล้วนะครับเมเจอร์ โรงหนังอยู่ชั้นไหน น่ามาไปไหน จะไปไหน
ไปดูหนัง
ดูหนังเรื่องอะไร
ไปดูสับเลยไปเบิ้งอยู่นะอยู่วัดหนัง
ใครวันนี้พ่อใจดีไหม
คนละสับเลย
เอา
บ่ต้องพูด
วันนี้พ่อใจดีไหมวันนี้วันนี้โดดงานพาลูกมาดูหนังนะครับ วันนี้วันนี้อ่าถึงแล้วครับ เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์นะครับผมโรงหนัง นะ นะ สวยมากนะครับ นะ ดูเซียนหลังกันนะครับ โอ้สวยสวยขึ้นมาขึ้นมาขยับขึ้นมาลูก ขยับขึ้นมา ซื้อตั๋วตรงไหน ซื้อตั๋วตรงไหนล่ะที่นี่ โอ้ถึงแล้วนะครับโรงหนังนะครับผมประมาณนี้ ครับ ไป ดูหนังกัน นะเดินไปไปซื้อไปซื้อตั๋วข้างหลังพาแม่ไปซื้อ ไหนอ่ะซื้อตรงไหน
พวกเราหมูก็ไปเอา
ทำไงอ่ะ
โอ้ยมันก็มีพนักงานอยู่
รอบรอบ รอบสี่โมงยี่สิบ เมเจอร์บางกะปิเราไปหาฟิวเจอร์บอร์ดถ่ายรูปกันดีกว่า ตอนนี้เราก็รอนะครับผม รอบสี่โมงเข้าไปนั่งข้างในก็ได้เนี่ย
ได้แต่ว่าคุณต้องดูอันนี้ก่อนไง
ฮะ
คุณต้องอันนี้ก่อนใช่
อ๋อ swab ก่อนเหรอ นั่งรอข้างนอกแล้วจะไปเดินเล่นข้างล่างก่อนไหม เดี๋ยวค่อยมา เดินก่อนเราก็นั่งรอไปก่อนนะครับเพราะว่ารอบ รอบบ่ายสามมันเต็มเราก็ได้ดูช่วง รอบบ่ายสี่โมงนะครับผมสี่โมงยี่สิบเนาะ อ่า เดี๋ยวไปดูวิวสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงหนังเมเจอร์นะครับที่โลตัสบางกะปินะครับก็จะประมาณนี้นะครับทางเข้าสวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้ ขนม เยลลี่ ขีดละห้าสิบบาท ตรงไหนนี่เหรอ ได้อะไรบ้าง ได้นี้ มีได้ นี่นี่คนเอ้ยคนขายก็สวยนะเออเออตามเด็กมา พนักงานขายก็ยิ้มเก่งนะครับสวยด้วย โอ้ยน่ากินมากเลยสีสันสวยมาก ดูคนขายนะครับคนขายก็สวยนะครับ ไปพอละไปให้พี่เขา หันมาหน่อย โอ้โหสวยว่ะ น่ากินอยู่ไป ไปหนังหนังจบแล้ว นี่คนเยอะมากนะครับ ห้องน้ำ ทางนี้ทางนี้ ข้างนอกเหรอ หนังจบแล้วนะครับ คนเยอะมาก ไปไหนต่อลูก ไปกินสุกี้ตีน้อยใช่ไหม
รอแป๊บนึง
ไม่ หลังจากที่เราดูหนังเสร็จนะครับ เราก็จะไปกินสุกี้กันต่อนะครับ ดูหนังเสร็จแล้วก็หิว หิวแล้วก็ไปไปกินสุกี้ตีน้อยกันนะครับ ไปร้านไหนสุกี้ตีน้อยร้านไหน
ภาวนา
ไปขึ้นรถ ขึ้นรถเลยค่ะ ขึ้นรถเลยจ้าขึ้นรถเลยจะพาไปกินสุกี้นะจ๊ะ สาวๆ หลังจากที่เราดูหนัง จบแล้วนะครับ เรื่องสัปเหร่อเนาะ
เหนื่อย
แล้วเราก็จะไปกินสุกี้ตีน้อยกันต่อนะครับสาขา ตะวันนา บางกะปิ ไปไปกินสุกี้ตีน้อยกัน พานางมากินสุกี้ตีน้อยนะครับสุกี้กันนะครับผม สุกี้ตีน้อย แล้วนี่สุกี้ตีน้อยนะครับ ก็สั่งเลยสั่งเลยกินอะไรก็สั่ง อะไรอ่ะดูเลยสุกี้ตีน้อย นี่ครับ น้ำซุปก็จะประมาณนี้
อยากได้สเก็ต
ผักมาแล้วนะครับ ที่เราก็มี ที่ของเราประมาณนี้นะครับ กิน อร่อยไหม
อร่อย
โอ้คำใหญ่ โต กิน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  อ่าอร่อย อ่ะกิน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  อ่ะกินกินกิน อ่า <laughs> เอาเลยกินเลย อ่า อร่อยไหมอร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยนะ ครับ อ่ารอบๆนะเออได้ แล้วพ่อแล้วพ่อรีวิว นี่ไง จิ้มน้ำจิ้ม เราจะกินผักสดๆนะครับนี่สุกี้อร่อย ด้วยกัน อิ่มยังอิ่มยัง หนูอิ่มยังลูก อิ่มยังคะ อิ่มแล้วโอ้โหดูหน้าแต่ละคนนะครับ อิ่มแล้ว อันนี้เหลือของผม เดี๋ยวกินต่อนะครับตอนนี้นั่งพักก่อนไม่ไหวแล้ว หม้อเที่ยงเลยนะครับ กินน้ำจิ้มก็อร่อยมาก จิ้มสุกี้อร่อยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเราก็อิ่มท้องกันแล้วนะครับกับสุกี้ตีน้อยกินกินอิ่มแล้ว นะครับ และแล้วเราก็อิ่มกันเราก็จะกลับบ้านนะครับไปพักผ่อนนะครับผม กินเรียบ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ อิ่มแล้ว อิ่มจัง ตามใจลูกหนึ่งวันนะครับ กับการไปดูหนังแล้วก็มากินสุกี้ตีน้อยนะครับ ไปขึ้นรถกลับบ้าน bye bye เดี๋ยวค่อยปิดไปปิดในรถ
ขับรถได้เหรอ
เดี๋ยวปิดกล้องก่อนสิครับ โอ้ยอิ่มแล้วอ่ะเทให้หน่อย อิ่มจัดอิ่มจัด คนหนึ่งก็สะอึก เอากินน้ำหลังรถไปน้ำมีน้ำอยู่เอาน้ำกินไป น้ำเปล่าอยู่หลังรถไปเปิดเอาไป อิ่มจังนะครับอิ่มจัง ตังหมด <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสุดเขต Channel ด้วยนะครับเนาะ สำหรับ ค่ำคืนนี้ ก็อิ่มกันทั่วหน้า ดูโฆษณาด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการ support ช่องสุดเขต Channel นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผม bye bye สวัสดีครับสวัสดีนายแล้ว สวัสดีนะครับปิดกล้องนะครับสวัสดีครับ
นุกพี่แดง
แทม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 